นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลา ฟังธรรม การฟังธรรมนี้เป็นอุบายสำคัญ เป็นการให้สติแก่จิตใจ เป็นเครื่องเตือน ให้สำนึก สำนึกในธรรมปฏิบัติ และพร้อมกันกับเวลาฟังธรรมก็ให้ปฏิบัติธรรมะไปในตัว โดยเฉพาะฝึกหัดนั่งขัดสมาธิให้ได้ทุกๆคน การนั่งขัดสมาธินั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตา นึกภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก การนึกถึงพุทธคุณเป็นอารมณ์ เป็นของดี เพราะว่าพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธนั้น พระองค์บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนามา นับเป็นกับกับกันกัน จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ที่เราได้ไหว้กราบบูชาว่าพุทโธนี้ คือไม่ใช่ว่า เป็นคำเขียนเอาคำพูดเอาว่าพุทโธพระพุทธเจ้า พระองค์บำเพ็ญบุญบารมีมา เรียกว่าใหญ่ยิ่ง จนละกิเลสความโกรธตัดกิเลสความโกรธได้ ตัดกิเลสความโลภโลภะในจิตได้ ตัดกิเลสความหลงในจิตในใจได้ พร้อมกันนั้นก็ละวาสนา คือกิริยากายวาจาอะไรไม่เรียบร้อย พระพุทธเจ้านั้นเรียกว่าเลิกละ ได้หมดสิ้น ละกิเลสพร้อมทางวาสนา คำว่าพุทโธจึงกว้างขวางนักหนา เหตุนั้นให้รวมกำลังตั้งใจให้มั่น อย่าได้หลงไปตามกลมารยาของมารกิเลส ธรรมดากิเลสมารสังขารมาร มารทั้งหลายนั้น มันไม่ใช่ผู้หวังดี คือว่าเป็นผู้หวังร้าย คอยจะทำลาย แล้วก็คอยห้ามปรามไม่ให้ เราประพฤติดีปฏิบัติชอบ คอยหาเครื่องสะกิดเตือนให้ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ตลอดเวลา ท่านจึงให้ชื่อว่ามาร พญามาร เสนามาร ไม่ใช่มารภายนอก มารหัวใจ มารใจไม่สงบ มารใจไม่ตั้งมั่น ถ้าจิตใจของผู้ใดตั้งมั่นลงไป จึงจะข้ามพ้นจากมาร พระพุทธเจ้าของเราพระองค์จะข้ามพ้นมารไปได้ พระองค์มานั่งภาวนาใต้ร่มไม้ศรีมหาโพธิ์ไม้โพธิ์ เมื่อมาถึงที่นั่นแล้ว เห็นต้นโพนั้นสวยงามทั้งใบกิ่งก้านสาขาลำต้น สถานที่ตรงนั้นเรียกว่าเปิดเผย เป็นสถานมงคล พระองค์ก็ตั้งใจ <coughs> ระลึกถึงบุญบารมีที่พระองค์บำเพ็ญมา ว่าสมควรจะได้ตามตรัสรู้เสียที ในคืนวันนั้นพระองค์จึงนั่งสมาธิใต้ร่มไม้โพนั้น พระองค์นั่งขัดสมาธิเพชรนี่แหละ เมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิเพชรเสร็จแล้วตั้งสัจจะอธิษฐานใจลงไป ว่าจะนั่งสมาธิภาวนาที่นี้ให้เด็ดขาด ไม่ยอมลุกไปในที่ต่างๆแม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที คือมันจะตายพระองค์ก็ยอมตายในที่นั่งนั้น เดี๋ยวว่าพระองค์ตั้งใจแน่วแน่แล้ว ไม่มีความท้อถอยไม่มีความเลิกล้มความเพียร มีความตั้งใจมั่นไม่หวั่นไหวแล้ว เอาตายสู้หรือว่ายอมตายในที่นั่งสมาธิภาวนานั้น จิตใจของพระองค์ไม่อ่อนข้อต่อกิเลส พระองค์มีจิตใจตั้งมั่นลงไปจริงๆ บทภาวนาของพระองค์ก็อานาปาลมหายใจเข้าลมหายใจออก พระองค์ตั้งสติขึ้นมาระลึกได้ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ให้จิตใจลุ่มหลงมัวเมาหลงลืม ลมเข้าไปตามรู้ลมออกมาตามรู้อยู่ในจิตในใจนั้น จนกระทั่งจิตใจสงบระงับตั้งมั่นได้เต็มที่ เรียกว่าเป็นสมาธิอย่างสูงสุด พระองค์ก็กำหนดรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลได้ คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นวัตถุ เป็นรูปเป็นวัตถุก็ตาม เป็นนามได้แก่จิตใจก็ตาม ทั้งหมดนี้พระองค์ทรงรวมข้อลงไปว่า มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งหมด เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความลุ่มหลงมัวเมาอันนี้ยังครอบงำจิตอยู่ ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ พระองค์ก็เพิกถอน ถอนสิ่งเหล่านี้ที่มันปกคลุมหัวใจอยู่ ว่าไม่ว่ารูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุเข้าของอะไรก็ตาม สิ่งที่เป็นวัตถุทั้งหลายนั้นมันไม่เที่ยง ไม่เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดไป ในขณะเดียวมันก็เป็นเรื่องทุกข์ เรื่องทำความทุกข์เดือดร้อนขึ้นมา เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจาขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลาย จะเป็นรูปสังขารนามสังขารก็ตาม มีความไม่เที่ยง หมด เมื่อพระองค์รู้แจ้งในหลัก อนิจจังทุกขังอนัตตาไตรลักษณญาณแล้ว จิตใจของพระองค์ก็แน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล มีสติอยู่ในหัวใจ มีสมาธิอยู่ในหัวใจ มีปัญญาอยู่ในหัวใจ ภาวนาในหัวใจ ไม่ใช่ภาวนาภายนอก เรื่องภายนอกนั้นพระองค์ไม่ให้เอาเข้ามา หรืออารมณ์เรื่องราวใดที่มันพุดโผล่ขึ้นมาในใจก็ไม่ให้เอาไปภายนอก มันเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่นภาวนาอยู่ที่นั่นเอง จิตใจของพระองค์ไม่ท้อถอยไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ มีความปีติยินดีในธรรมปฏิบัติประจำจิตใจอยู่ทุกเวลา จิตใจของพระองค์นั่นเองเรียกว่าพุทโธพระพุทธเจ้า มีจิตใจอันใหญ่ ไม่ใช่เป็นคนใจน้อยคับแคบ เป็นคนใจกว้างขวาง แต่จะกว้างเท่าไรก็ตาม ก็เป็นจิตใจอันสงบตั้งมั่น ไม่โลเลไม่ลังเลสงสัยไปตามอารมณ์กิเลส พระองค์ตั้งมั่นลงไปในหัวใจได้อย่างแท้จริง ท่านเลิกละความง่วงเหงาหาวนอนปล่อยนิวรณ์ทั้งหมดออกไปได้ จิตใจของพระองค์ก็ชื่อว่าองอาจกล้าหาญ ไม่ย่อท้อต่อ หนาวและร้อน หรือเรื่องราวทั้งหลายแหล่อันมันมีอยู่ในโลกพระองค์ก็ไม่ไหวหวั่นพลันพึงไป พระองค์มีสติอยู่ทุกลมหายใจเข้า มีสติอยู่ทุกลมหายใจออก ลมเข้าลมออกจิตใจของพระองค์ตามรู้ตามเห็นตามเลิกละปลดปล่อยออกไปทั้งหมดทั้งสิ้น เราทุกคนผู้ภาวนาก็ให้ดูองค์พระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตั้งใจจริงๆ ท่านไม่ใช่เพียงแต่ว่าทำให้ แล้วแล้วไปทำให้แจ้งกายแจ้งใจ เอาจิตใจมาภาวนาจนให้เห็นว่า โลกนามนี้มันไม่เที่ยงจริงๆรูปนามนี้เป็นทุกข์จริงๆรูปนามนี้ไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใด จิตใจอย่าได้ไปห่วงไปอะไรกับเรื่องราวภายนอก ดวงจิตดวงใจเป็นของมีอยู่ภายในกายภายในใจของคนเราทุกคน แต่ว่าผู้ที่จะมาลำลึกภาวนาอยู่ในดวงจิตดวงใจ จนกระทั่ง ความฟุ้งซ่านรำคาญหมดไปสิ้นไป จิตใจของพระองค์ก็ผ่องใสสะอาดแม้จิตใจของเราทุกคนก็ สงบระงับเยือกเย็นสบาย ไม่ต้องหาอะไรให้มันยุ่งเหยิงไป อารมณ์เรื่องราวกิเลสตัณหาอะไรที่เป็นอดีต ก็ให้มันแล้วไป มารวมจิตใจของตนได้เป็นดวงเดียวเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในเรียกว่าไม่อยู่ภายนอก เมื่อจิตใจอยู่ภายใน จิตใจย่อมเย็นสบาย ไม่ทุกข์ร้อนกับคน ไม่ทุกข์ร้อนกับสัตว์ ไม่วุ่นวายเรื่องราวภายนอกมีสติเตือนจิตเตือนใจของตนอยู่ได้ทุกเวลา จิตใจของท่านตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ทีนี้ใจมันจะวุ่นวายอย่างไรก็ตามไม่ตามมันไปมันก็จบอยู่เท่านั้นเอง ถ้าจิตใจคนเราตามอำนาจของกิเลสราคะโทสะนั่นแล้ว ก็มีแต่ความเล่าร้อน หาความเย็นสบายได้ยาก ดังนั้นเมื่อเราทุกทุกคน ได้ยินได้ฟังแล้ว ให้พากันกำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง